โอเคครับ ผมจะมาเล่าข่าวรู้สึกว่าผมช็อกตัวเองไปนิดนึงนะครับ มีร้านที่ผมซื้อของประจำอยู่หน้าค่ายพระปิ่นเกล้านะครับ ก็คือหน้าป.1,700เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ที่ติดกับเซเว่นพี่เขาจะขายพวก สลัดตอนเช้าแบบนี้นะครับ มีขายสลัดตอนเช้า แล้วก็มี ขายไอ้ ข้าวเหนียวปิ้งแบบนี้นะครับ มีพี่คนหนึ่งที่เขาอยู่ที่ร้านตรงนี้นะครับ เป็นพี่ผู้ชาย เมื่อก่อนแกก็ตัว อ้วนๆเหมือนผมนี่แหละ แล้วแกก็ผอมลง แล้วก็ แกก็ ผมก็ไม่เห็นหน้าแกสักพักหนึ่ง คราวนี้อยู่ดีๆก็รู้ข่าวว่าแกเพิ่งเสียชีวิตไป นะครับ ของในบ้านโล่งเลย ผม ฟังข่าวแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตคนเรา มีแบบนี้ ผ่านไปเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้น เราอยากทำอะไรต้องลงมือทำเลยนะครับ แล้วก็ต้องไม่ทำให้ ชีวิตรอบข้างได้รับความเดือดร้อนถ้าเราคิดมาดีแล้วนะครับ ก็ลงมือทำให้ดีที่สุดในทุกๆเรื่อง แล้วก็ ขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีมีสุขภาพแข็งแรง ผมฟังข่าวพี่เขาแล้วผมช็อกมากเมื่อกี้ผม รู้สึกแบบ นะมันเร็วมากเลยอะครับ แล้วก็ ผมถือสลัดมาผมลืมถือข้าวเหนียวปิ้งมาเลยจ่ายตังค์เราเรียบร้อยนะครับ ก็โอเคใครที่เป็นแฟนๆของร้านนี้นะครับ ร้านพี่เขามันเป็นร้านไม่มีชื่อนะครับผมใช้บริการมาไม่ต่ำกว่า5ปีละนะครับ ก็ รู้สึกช็อกนิดหน่อย แต่ก็อ่ะโอเค พี่เขาก็ยังเปิดร้านอยู่ ผมก็ยังใช้บริการเช่นเคย โอเคครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามครับ เอาเป็นว่าประเด็นของเรื่องนี้ก็คือ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม ขอให้ลงมือทำชีวิตผ่านไปเร็ว ดูแลผู้คนรอบข้าง ทำงานต่างๆให้ดี ให้ เรารู้สึกว่าเราไม่เสียดายสิ่งที่เราทำลงไป ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามครับ สวัสดีครับ